สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม nexto นะคะ หัวข้อใบเสร็จรับเงินบริการค่ะ ให้เรากดที่ขีดสามขีด เพื่อหาหัวข้อใบเสร็จรับเงินบริการนะคะ ให้เรากดบวกค่ะ เราสามารถเปลี่ยนวันที่ได้นะคะ แต่เราจะไม่เปลี่ยนให้เลือก Invoice อ้างอิงค่ะ เลือกรายการ Invoice ของเรานะคะ เมื่อเลือกรายการ Invoice ของเราแล้ว ให้ตรวจเช็คดูนะคะ เราก็จะเลือกใส่เงินสด ใส่ตามยอดชำระเลยนะคะ จากนั้นให้กดถูกต้องนะคะ จะเป็นการบันทึกเพื่อเซฟใบเสร็จรับเงินบริการนะคะ ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ